อย่าหาทำเด็ดขาดนะครับ การที่คุณซื้อ Hardware Wallet มา generate Seed จาก Hardware Wallet เสร็จแล้วเอา Seed จาก Hardware Wallet ไป Restore ใน Metamask ไป Restore ใน Software Wallet ความปลอดภัยเกี่ยวกับตัว Digital Asset ของคุณเนี่ยจะหายไปทันทีนะครับ สาเหตุที่เราซื้อตัว Hardware Wallet ออกมาก็เพื่อที่ว่าเราจะแยกตัว private key ของเรา ซึ่งมันจะอยู่ในรูปแบบของ Seed 12 คำนี่แหละ ไว้ออฟไลน์นะครับ การที่คุณเอา Seed ไป Restore ใน Software Wallet หรือส่วนใหญ่จะใช้ใน Metamask กันเนี่ยทำให้ความปลอดภัยของคุณลดลงทันที ถ้าใครทำนะวิธีแก้ก็คือให้คุณ generate Seed ใหม่นะครับใน Hardware Wallet นะครับ แล้วค่อยโอน Asset ทั้งหมดที่คุณเอา Seed ไป Restore ใน Metamask แล้วเนี่ยย้ายมาที่กระเป๋าตัวใหม่ที่คุณเพิ่งจะ gen นะครับ ก็เท่านี้คุณก็จะปลอดภัยเหมือนเดิมแล้วครับ ย้ำนะครับ อย่าเอา Seed จาก Hardware Wallet ไป Restore ใน Software Wallet อย่างพวก Metamask หรือซอฟต์แวร์ที่อยู่บนมือถือนะครับ เพราะ Seed ของคุณมีโอกาสหลุดเข้าไปอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วครับ